สวัสดีค่ะ ใครชอบเกมแนว ทำฟาร์มนะคะ ก็ต้องเกมริคุมาฟาร์ม ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะคะ เขาออกมาใหม่เลยนะ แต่ว่าตัวพี่มารีเล่นไป นิดนึงแล้วล่ะ ลองดูนะคะสำหรับใครที่ชอบน้องริคุมา ริลัคคุมะนะคะ มาดูกันนี่คือฟาร์มของพี่มารีนะคะ ตอนนี้เลเวลสิบห้าแล้ว น่ารักที่สุด ดูก่อนนะคะว่าจะชอบกันหรือเปล่า นี่คือบ้านค่ะ บ้านของเราแล้วก็ฟาร์มของเราค่ะ อันนี้ฟาร์มของพี่มารีเลเวลสิบห้า ริลัคคุมะ เกมนี้ก็คือว่าเราจะต้องเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ แล้วก็ไปส่งออเดอร์เขาตรงนี้ แล้วมันก็จะมี present delivery นะคะ ตอนนี้เราก็รอเวลา พอเวลาเกมนี้เราไม่สามารถซื้อ พวกของตกแต่งได้เราต้องต้องได้จากพวกกล่องของขวัญนะคะ อืม อันนี้ก็ออเดอร์ของเรา เราก็ลองดูอันไหนมันได้ราคาเยอะๆ เราก็เอาอันนั้นนะคะ อย่างอันเนี้ยได้ร้อยแปดเราก็ อ่า แล้วก็ส่งให้เขาไปค่ะ อืม เรามีของอะไรเราก็ส่งไป อันนี้ได้สามแปดน้อยไปไม่เอาดีกว่า นะ นี่ค่ะ เวลาเราได้เปิดกล่องนะ มันก็จะได้ของตกแต่งมาค่ะ ในเลเวลสิบห้าก็จะมีประมาณนี้ อันนี้น่ารักมากเลยอะแต่ยังไม่ได้นะคะ เลเวลยังไม่ถึง นี่ พวกนี้ เกมใหม่ล่าสุดเลยล่ะ ปี สองพันยี่สิบ นี่เองนะ นี่ก็จะมีแต่ละวันก็จะมีของเซลล์ให้เรานะคะ เราก็ต้องซื้อให้ทัน เขาบอกอีกเจ็ดชั่วโมงก็หมดแหละ ไม่มีขาย นี่ค่ะ แล้วเราก็ซื้อได้ สองพัน นะคะ โต๊ะ ถ้าใครชอบสีเหลืองก็ซื้อไป แล้วก็มีเติมเงิน เกมนี้ก็ไม่ค่อยแพงมากนะคะ หกสิบเก้าบาท ได้ สองร้อยห้าสิบ นะ แต่พี่ไม่ได้เติมค่ะ พี่ทำ quest แล้วมันก็ level up ทุกๆครั้งที่ level up เราจะได้ ยี่สิบ นะคะ อ่า แล้วเรามาดูกัน อันแรกเลย เริ่มแรกนะคะ ติดกับเราเนี่ยมันเป็นฟาร์มนมวัวค่ะ แล้วเราก็ให้เขากินไป อันที่สองจะเป็นพวกดังโงะนะคะ กับ ข้าวถั่วแดง นะคะ นี่ ข้าวถั่วแดงก็ต้องใช้ข้าวกับถั่วแดง แล้วก็ดังโงะ นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น มิลค์ช็อปค่ะ เป็นครีม เราก็ต้องใช้ นมในการทำ นะคะ เดี๋ยวก่อนลบขึ้นไปก่อน อ่า แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตด้วยการปัดตรงนี้ค่ะ อ่า เก็บเกี่ยวเสร็จ แล้วก็มาดูที่ฟาร์มไก่ ฟาร์มไก่เรา สามตัวแรกจะราคาจะไม่แพงค่ะ แต่ตัวที่สี่เนี่ยจะสี่พันเลยไม่มีเงินนะคะ ตังค์ยังไม่มีตอนนี้ อ่า แล้วเราถ้าเราเบื่อเบื่อเราก็ สามารถแบบเขาจะมีโฆษณาให้เราดูอ่ะ อืม แต่ตอนนี้พี่ดูไปหมดแล้วนะคะ ทำ quest ไปแล้วก็ แล้วก็จะได้กล่อง super rare box มาค่ะ อย่างอันแรกเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ย เอ่อ ทำ strawberry shake แป๊บนึงปิดก่อน ไลน์นะคะ ไลน์เพลย์ เขาทำ strawberry shake ให้ได้ยี่สิบแก้วเนาะ ตอนนี้เราได้เก้าแก้วแล้ว แล้วก็ ทำออเดอร์ให้ได้สิบครั้งนะคะ มีสอง quest สำหรับวันนี้ นี่คือสตรอเบอรี่ค่ะ strawberry shake ตัวนี้ นะ แล้วตัวนี้ใช้ Apple Apple เราก็ ไปหามาค่ะ จากสวนเราต้องซื้อสวนขยายออกไป แล้วเราก็จะได้ Apple มา แล้วก็นี่เชอรี่นะคะ ฟาร์มก็จะน่ารัก และทุกครั้งที่เรา ได้ shop ใหม่เนี่ย ตัวน้องๆเนี่ยเขาก็จะมาอย่างน้องหมีตัวนี้นะคะ ได้จากน้ำผึ้งค่ะ ได้จากต้นน้ำผึ้งคือต้นนี้ นี่คือต้นน้ำผึ้ง นะคะ อ่า เวลาเรา เราก็เช็คดูว่าในสต็อกเราขาดอะไรบ้างนะคะ อ่า ขาดอันนี้ อ่า แปดอัน แล้วก็ลงไป แล้วก็ทุกคนก็จะมาช่วยกันรดน้ำต้นไม้ น่ารักสุดๆอ่ะ อืม อ่า แล้วเราก็ปลูกถั่วแดงไป ทุกคนก็จะมาช่วยกัน อ่า แล้วเราก็อันนี้ก็ขาดอยู่ก็ปลูกไป ส่วนสตรอเบอรี่นี่เรามีเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ก็ปลูกข้าวไป อ่ะ อันนี้สตรอเบอรี่หนึ่งแถว สตรอเบอรี่เนี่ยเสร็จไวค่ะ สองนาที ในระหว่างที่เรารอนะคะ เราก็ไปดู ว่า ออเดอร์เรามีอะไรบ้าง เผื่อว่ามีใครอยากจะ ได้อะไรจากเรา ตอนนี้ขาด ตัวนี้ค่ะ ขาด Apple Juice นะคะ เราก็สั่งทำไป Apple ก็ต้องใช้เวลารอ ถ้าเรารอไม่ไหวเราก็กดตัวนี้ไปเลย นะคะ รอไม่ไหวก็กด แบบนี้เป็นต้น เนาะ แต่นมเนี่ยจะช้านิดนึงนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้านาที นี่ค่ะคือเกมริลาคุมะ ส่วนไอเทมเราเนี่ยเราก็รอสะสมไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เราก็มา เอาดอกไม้มาวาง เพราะพี่จัดสวนดอกไม้ตรงแถวๆนี้อยู่ เป็นสวนสีรุ้ง อ่า สีเหลืองบ้าง สวยไหมคะ <laughs> สวย น้ำบ่อน้ำ อ่างน้ำ นี่สวย ทุกคนก็แฮปปี้ค่ะ น่ารักมากนะคะเกมนี้ นี่ค่ะ น้องหมีสามารถนั่งบนเก้าอี้ได้ แล้วเราก็สามารถเลือกให้น้องมานั่งได้ อยากให้ใครมาทุกคนก็จะมาให้ อย่างเงี้ยค่ะ นั่งด้วยกัน ครบแล้ว ตอนนี้มีสี่ตัวนะคะ ยังไม่มีตัวใหม่เพิ่ม สุดยอดมากค่ะ เกมนี้พี่ให้ร้อยคะแนนเต็มเลยนะ เพราะตอนนี้พี่เล่นอยู่นะคะ เล่นมาได้ประมาณสองวันละ สองสามวันประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ตามมาเล่นนะ น่ารักค่ะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่เราเสร็จแล้ว ก็จะเป็นผลแบบนี้สวยงาม เออ เมนูนะคะ อันนี้ Mallydolly นะคะ ชื่อพี่นะคะ ใครอยากจะเห็นหน้าพี่ก็ไป add TikTok ชื่อนี้เลย Mallydolly เนี่ยนะคะ พี่ก็อายุมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังชอบของน่ารักอยู่ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ของเรา เราชอบก็คือชอบนะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บายพี่มอลลี่จัง ถ้าใครชอบหรือว่าสงสัยอะไรในเกมนี้นะ ก็ถามนะคะ แต่ถ้าเกมเก่าๆที่พี่ลงไว้ประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว บางทีพี่อาจจะลืมนะคะ แบบเออไม่ได้เล่นนานแล้วก็อาจจะลืมอาจจะตอบไม่ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับคำถามแล้วก็ขอบคุณสำหรับการมองการชอบการอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บายพี่มอลลี่จังค่ะ เกมริลัคคุมะ สอง ศูนย์สองศูนย์